โอ้เงี้ยเตี้ย กัดดางพี่น้องไล่ปลาพุ่น
เข้ามึงยืนข้างในจ้ะ
เงี้ยเตี้ยกำลังไล่
มึงยืนข้างในดังกูเลยจับเสียกน้ำ ครบไปน้ำอยังนี่
พุ่นกำลังไล่
บ่ โคตรแล้วแหเข้าแล้ว
ทีมงานของแท้ ฮะกัดดางกำลังลากไปอยู่พี่น้อง ลากไปแกจะไปบ้านอยู่พุ่นละ
จังบ่นั่น
เอากวดดางมาพี่น้อง
ดัง
กำลังกวดดางมา กวดมาแล้วก็จะมาวาน
ไม่เสียงยังไงไม่เสียง
ทีมงานของแท้
ไอ้เนี่ยปล่อยเลยไอ้เนี่ยปล่อย
มัน เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ได้ทีแล้ว กัดดางลัดไปทั้งปุ่นพี่น้อง
อ้าวเดี๋ยวมาน้องกันหลายคนดีแต่มันปลาอยู่บ่
ปุ่น มาแล้ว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 
กว่าเลย เป็นพยานบ่
บอนทักไร โดนแล้วโดนแล้วพี่น้อง
ก็อยู่นี่กับปลา นั่นอยู่เขาอีก ดึงอีก ดึงเข้าไปอีกดึงเข้าไปอีกเลย ดังเข้ามันจ่อยมันจ่อยกันเลย
ปลาโดดพี่น้อง ปลาเริ่มกระโดดแล้ว กระโดดใกล้ๆเลยวะ
ข้ามข้าที่ว่าแล้วมึงเนาะ เก่งเลย
เก็บปลาขาวแล้วมันนี่พี่น้อง เก็บปลาขาวอุ้ยกระโดด กระโดดแล้วกระโดดแล้วปุ่นเขาไป เขาไปดางวะเขาไปดางเขาไปดาง เป็นในเส้นหลอดโอ้ยโดดอีกแล้วอุ้ย ไปโดดนะ อุ้ยโดดวะ
บ่ค่าแห่เหรอแห่มันทาง ปลาไปซีเหม็น แห่สองเส้นหานี่ เฮ็ดมาดิ
บ่ติดบ่ติด ไปแห่ไปไง แหงไปเลย กูลงเรือตัวสองตัวอยู่นี่ ครับของ
เบิ่งห่าวเบิ่งห่าวพี่น้อง ห่าวแล้วห่าวแล้ว
ปลาครับของ
เอ้ยห่าวแล้วห่าวแล้ว นั่นนั่นถืออยู่นั่น ถืออยู่ถืออยู่โอ้เต็มเต็มเลยวะหลายอยู่หลายอยู่ โอ้ได้หลายอยู่วะ พุ่นพุ่นพุ่น ปลาขาวแม่ ปลาขาวสอยเด้เนาะ
เขาสวย
โอ้ถือถือถืออยู่ โอเคอยู่ โอ้เงี้ยเตี้ยงามงามงาม
ออกว่านี่แล้วว่าหัน
<laughs> มานี่
ถือปลานิ่นวะ
อ๋อปลานิ่นก็ได้วะ โอ้เงี้ยเตี้ยเริ่มได้แล้ววะนั่นปลานิ่น
ปลานิ่น
โอเคโอเค โอ้ถือปลานิ่นเหรอพี่น้องอุ้ยอุ้ย
คือถือปลานิ่นมาขนาด
มันมัน เอามาเบิ่งพญจูเล่า ปลดปลา ปลดปลาขาว ปลาขาวโอ้ โอ้ได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วพี่น้อง ปลาขาว พูดได้ตัวใหญ่อยู่ได้ตัวใหญ่อยู่
ทิป
เอาไปเบิ่งห่าวไปเบิ่งห่าว
วันไปถือก็ที่แรกว่า
อุ้ยถืออยู่ถืออยู่โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเฮ้ยอุ้ยอุ้ยถือหลายอยู่ถือหลายอยู่
หลายมันเสียที่เลย
โอ้เฮทีเฮทีผุนดิน อุ้ยหลุดก็มี หลุดก็มีล่างกันล่างกัน
เอา
โอ้หลายอยู่เลยแม่ พี่น้องพุ่นขาวเต็มเลย
ขาหน่อยขาหน่อย
ปลาขาวสวย
เขาสวย
หลายอยู่หลายอยู่
ตึกแต้มตึก วานอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปฟังเสียงมัน
เอาเบิ่ง
ดังไฟไปเนี่ย
มือนี่
ดังไฟปิ้งปลา
เอามือนี่หมานปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวซอย
นี่ปลาโดดวะฟัง
เดี๋ยวอุ้ย
โดดละโดดละโดดละ
อุ้ยโดดมาทำเลย โอ้
โอ้ยไม่ตัวเดียวโดด
โอ้นั่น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  ปลาขาวปิ้งปลาขาวมือนี่
ฮะ เฮ้ย
โอ้ถือหลายอยู่เธอเห็นไหม อ๋อเนี่ยเตี้ยถือหลายอยู่ ปลาขาวสวยพี่น้อง เอามาเบิ่งดู โอ้ยปลาขาวสวยเบิ่งนี่ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่พุ่นพุ่น มันหมาเนี่ยเตี้ย
ข้าวซอยว่าข้าวซอยปิ้งกันละเอาไป
อุ้ยลากมาแล้วพี่น้อง เอาสิเก็บดางได้บาดนี่กวดมาเลย กวดมาเลยกวดมาเลยบาดนี่ โอ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว ได้แล้วนี่ เอา กวดดางมาแล้วกวดดางมาแล้ว ปลาสิติดบ่บาดนี่
จะหอมไปหอม
ปวดขึ้นฟังเลยป่ะนี่ เอา
ไปสู่บนเขา
<laughs> ทุลักทุเล่จักหน่อย ทุลักทุเล่จักหน่อย
ไปเก็บไปดึงมันไปเก็บไปดึงมัน ไปดึงมันเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คอยเก็บเอาทีละตานะ
เฮ้ยโดดว่ะ
โดดไม่หรอ
โดดว่ะโดดว่ะโดดว่ะ นั่นนั่นนั่นเริ่มเห็นแล้ว
เก็บมาทีละตัวเนี่ย
มาเอาเสียกมาสิจับเสียกให้
เก็บมาทีละตัว
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยล่ะเสียก สิจับเสียกให้ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาทางนั้นมา จังสิ ดึงไว้ท่า
ห่าวมากมันแมวตัวนี้
<laughs> เอาเลยมาน้องกัน เอาเลย เอาเราล่างได้ปะ เอ้ยเบิ่งเอาแล้ววะนี่ เอาลุ้นกันลุ้นกัน เอาสีแล้วอยู่มองนี้แล้วมือนี่ นั่นนั่นนั่นถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วพี่น้อง ตมหลายตมหลายเธอถืออยู่
ตัวมันหลาย
ถืออยู่ถืออยู่พุ่นพุ่นพุ่นเฮ้ยเฮ้ย ถือขึ้นตัวนั่นน่ะ ตมหลายอยู่
ตัวมันหลาย เก็บเอาไว้นี่
โอ้ถืออยู่ค่อยๆเก็บเอา
เก็บเอาจังลงไปล้างด่าง
เอ้ยค่อยๆเก็บเอาบัด <laughs> นี่ละแล้วอยู่หมองนี้แล้วมื้อนี้
สิได้กินปีกปลานี่แหละ
บ่ได้ปิ้งอยู่ดอก พี่น้อง ทีมงานของแท้เฮาก็สิพอได้ปิ้งอยู่ดอกมื้อนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ปลาขาวสวย ปลากุด ปลาซี่ งามอยู่งามอยู่ โอ้ยผุนแม่บ่อนยำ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 อยู่ ดินดินดินอยู่ดินอยู่ดินอยู่ ปลากระแยง
ยาน
ปลา <laughs> กระแยงปลากว่านะ
มาสู่ มาสู้มาสู้
สุดท้าย เก็บปลาขาว เก็บปลาขาวปลาขาวเก็บปลาขาวพี่น้อง เก็บปลาขาวเก็บปลาขาว โอ้ยพี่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  อุ้ยโอเคเราได้แล้วนั่นได้ปิ้งอยู่นี่ได้ปิ้งอยู่ หลายอยู่หลายอยู่
นิ่งแล้วเก็บไม่ได้
โอ้งามอยู่งามอยู่หมานอยู่หมานอยู่ เอาผักเทียงพี่น้องมานี่ ปิ้งปลา โอ้ใส่หีบแล้ว
ปลานิ่นตายตัว
ปลาขาวซอยปลายังก่อนเหรอซื้อไหม
ปลากุ้ม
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 ปลากุ้มปลาขาวซอย เอาปิ้งปลาปุ่นดังไฟแล้วดังไฟแล้ว
ใช่หรือไม่
<laughs> ดังไฟแล้วเดี๋ยวพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อบ้านี่ เอาปิ้งปลาปิ้งปลาบ้านี่เอามากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
บุญฟุ้งนะ
ปุ่นทีมงามของแท้ กินแบบลูกทุ่งพี่น้อง
ตาม
ปิ้งปลากุด ซี่ เอาแซ่บแซ่บ มันมัน